ข้อความในใจของเขาที่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้ หนึ่งดาบ เลขหนึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวคุณและเขานะคะ ชัดเจนในใจแล้วว่าคือคุณ หนึ่งไม้เท้า เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ เลขหนึ่งมาอีกแล้วนะ เขายังรู้สึกคิดถึงคุณเสมอ เลขสอง ชีวิตของฉันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อได้พบกับคุณ They are waiting for you พวกเขากำลังรอคุณอยู่ เขารอคุณอยู่นะคะ เลขหก รู้จักคุณที่ไหนสักแห่ง หรือเขาอาจจะเจอคุณที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ ฉันซ่อนตัวเมื่อเห็นคุณอยู่กับใครบางคน คุณพูดกับฉันผ่านเสียงเพลง มันเป็นความผิดของฉัน แต่ฉันก็โทษคุณ ฉันหลงใหลในตัวคุณมาก คุณมีแรงดึงดูดต่อเขามากเลย ฉันอยากบอกคุณว่าฉันรู้สึกยังไงกับคุณ ฉันหวังว่าคุณจะเป็นของฉันตลอดไป ฉันเหนื่อยที่จะวิ่งหนีจากคุณแล้ว ฉันฝันถึงคุณทุกคืน ความรักของเราจะไม่มีวันสิ้นสุด ฉันอยากหลับอยู่ข้างๆคุณ คุณเป็นภรรยาหรือสามีที่ดีมาก ฉันกลัวที่จะปล่อยใครเข้ามาใกล้ๆฉัน ฉันอยากคุยกับคุณแต่ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ฉันส่องคุณทางโซเชียลมีเดีย ฉันขอโทษจริงๆ คุณควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้